สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินอีกแล้วนะฮะในณตอนนี้เราก็มาทำการอัปเดตนะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินไป100 บาทในของตัวแอป GoDaily ก็จะเป็นในของคลิปนี้เลยที่ผมได้ทำการถอนไปนะ ระยะเวลานะฮะก็ผ่านมาแล้วประมาณ10 กว่าวันเลยนะฮะมาดูกันว่าได้เงินกันหรือยังหรือว่ามันไม่จ่ายกันแล้วอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าในของประวัติการถอนเงินของผมกันเลย พาทุกคนนะครับเข้ามาในของตัวแอป GoDaily กันเลยดีกว่านะฮะเรามาดูในของประวัติการถอนที่ผมได้บอกทุกคนเอาไว้กันเลยว่าผมถอน100 บาทนะ ที่ผมได้ทำการถอนไปผ่านมา เกิน1อาทิตย์แล้วนะครับก็มาดูกันเลยนี่แล้วผมก็ได้ทำการติดต่อทางเพจหรือว่าทาง GoDaily เขาไปแล้วนะเขาบอกว่ารอประมาณ7วันนะครับเงินก็จะเข้าแต่ว่าผมรอมาแล้วประมาณ10กว่าวันนะฮะเกือบ2อาทิตย์แล้วเงินก็ยังไม่เข้านะครับอันนี้ก็ ประวัติการถอนเงินเนาะกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมถอนจำนวน100 บาทนะครับ ในหน้าตอนนี้ก็คือสถานะก็ถือว่ากำลังตรวจสอบนะครับก็ถอนในของวันที่15 เดือน 11 นะครับปี 2022 วันนี้ก็ถือว่า เป็นในของวันที่ 25 หรือว่า 26 แล้วเนาะก็ถือว่าผ่านมาโอ้โหนานแล้วนะครับนานละ10วันละ10 กว่าวันละนะครับเงินก็ยังไม่เข้าเลยในของ100 บาทที่เราได้ทำการถอนไปในของตัวแอป GoDaily ผมก็ได้ทำการติดต่อไปทางเพจแล้วนะว่าเงิน ที่ผมถอนไปอ่ะ คือตัวแอปนี้ยังจ่ายอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็มาในของทางเพจแล้วนะครับผมก็ทำการแจ้งไปเนาะทางเพจเขาก็ยังมีการอัปเดตแจกอั่งเปาต่างๆนะ ก็ยังมีการแจกอั่งเปาต่างๆอยู่นะครับก็ยังมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้คือผมได้ทำการติดต่อไปแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งผมติดต่อไปสอบถามนะครับในของวันที่18นะครับ ถามว่านะครับผมถอนเงินไม่ได้นะครับหรือว่ามันไม่จ่ายแล้วนี่เลย ถอนเงินแล้วแต่เงินยังไม่เข้านะพอดีผมทำคลิปรีวิวด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการถอนเงินของผม100 บาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการส่งหลักฐานไปให้เขานะ และเขาก็บอกว่า ยังจ่ายอยู่ค่ะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับถอนเงินมีคนถอนเงินเยอะนะครับก็เลยต้องรอนานนิดนึงประมาณ 1-7 วันเงินเข้า แต่ ผมรอ10 กว่าวันแล้วเงินที่ผมถอน100 บาทก็ยังไม่ได้เข้าเลยยังไม่มีวิวอะไรเลยนะครับ และล่าสุดนะครับผมก็ได้ทำการ ทักไปอีกรอบนึงนะครับว่า ครบ 7 วันแล้วนะครับ เงินก็ยังไม่เข้าเลยนะครับ ชี้แจงให้หน่อยได้ไหมนะ แล้วเขาก็ไม่มีการตอบกลับเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการตอบกลับโดยอัตโนมัตินะครับ เงินก็ยังไม่เข้าเลยนะครับ นี่ก็ทักไปหลายๆรอบแล้วเขาก็เงียบเลยนะครับ ว่าในของตัวแอป GoDaily นี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังจ่ายกันอยู่ไหม สำหรับใครที่ยังทำอยู่นะครับ จ่ายไม่จ่ายยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะ ว่าในของตัวแอป GoDaily นี้ยังทำเงินฟรีกันได้อยู่หรือเปล่า และในณปัจจุบันนี้ยังมีใครถอนเงินได้อยู่ไหมนะครับ เนื่องจากว่าผมถอนเงินไม่ได้แล้วนะ 100 บาทนะครับ แต่ เดี๋ยวไว้เก็บให้ถึงในของ550 บาทนะครับ การถอนขั้นต่ำ50 บาท เดี๋ยวจะลองถอนอีกรอบนึงว่า ตกลงมันยังจ่ายไหม ถ้าถอนอีก 50 บาทแล้วมันไม่จ่ายก็แสดงว่าแอปนี้มันคงจะไม่จ่ายแล้วจริงๆแหละนะ แบบว่าอันนี้คือต้อง ลองดูกันก่อนอีกรอบนึงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแอปที่ผม ใช้ในการหาเงินปีกว่าแล้วนะครับ หรือว่าเกือบปีนะครับ ก็ถือว่าทำเงินได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทำง่ายด้วยไม่ได้ยากเลยนะ ก็ประมาณนี้แหละละกันสำหรับวันนี้เราก็มาทำการอัปเดตในของตัวแอป GoDaily นะฮะที่ผมได้ทำการถอนเงินไป 100 บาทนะครับจำนวน 10 กว่าวันแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้รับเงินเลยนะครับ ส่วนใครมีข้อมูลต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถ บอกได้นะครับ โดยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครที่เป็นแอดมินนะครับ ก็รบกวน แก้ให้หน่อยนะครับเนาะวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Pay ด้วยละกัน เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าครับ เข้าไม่เข้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงละกันเนาะบ๊ายบายครับ